สวัสดีครับ ตอนนี้เนี่ยผมก็เห็นมีการระบาดของโรคไอกรนนะครับทำให้มีหลายๆคนมีความกังวลเกี่ยวกับโรคนี้นะฮะวันนี้ผมก็เลยอยากจะมาเล่าทุกคนฟังนะครับ จริงๆโรคไอกรนเนี่ยมันไม่ได้น่ากลัวสำหรับทุกคนนะ มันจะมีเฉพาะบางคนเท่านั้นที่มีปัญหา แล้วเดี๋ยววันนี้เราจะลงลึกด้วยกันนะครับว่าใครบ้างที่ต้องระวังแล้วก็คนทั่วไปเราจะต้องทำยังไงกับโรคนี้นะครับ พบกับผมนะครับนายแพทย์ธนี ธนียวัน เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ โรคไอกรนเนี่ยมันติดเชื้อมาจากเชื้อตัวหนึ่งชื่อว่า Bordetella pertussis นะครับ แต่มันก็จะมีเชื้อตัวอื่นที่มีอาการคล้ายคลึงกันได้ ก็คือเหมือนเป็นเพื่อนๆของไอตัว Bordetella เนี่ย เช่น Bordetella bronchiseptica ซึ่งติดในสุนัขนะเป็นโรคไอกรนในสุนัข แล้วก็ลามมาที่คนได้เหมือนกันในบางครั้งนะครับ ซึ่งเดี๋ยววันนี้จะพูดกันว่ามันคืออะไรนะครับ Bordetella parapertussis อันนี้ก็จะทำให้เกิดไอกรนได้ แต่ว่าอาการมันก็จะเบากว่านะครับแต่เรามาเข้าเรื่องของไอกรนกันดีกว่านะครับ ไอกรนเนี่ยสมัยก่อนเราเรียกว่าไอร้อยวัน เพราะว่ามันสามารถทำให้คนคนหนึ่งเนี่ยไอเรื้อรังได้หลายเดือนเลยทีเดียว เป็นร้อยวันเลยนะฮะ อาการของมันเนี่ย จะมีแตกต่างกันไปตามความเสี่ยงของการเกิดโรคนะครับ ถ้าเป็นในเด็กอายุต่ำกว่า 1 ปีเนี่ยจะอันตรายได้ เพราะว่ามันอาจจะทำให้ถึงแก่ชีวิตได้เลยนะครับ คนอื่นที่อันตรายต่อมาก็คือคนที่อายุตั้งแต่ 65 ปีขึ้นไป คนที่มีโรคปอด เช่น โรคหอบหืด asthma นะครับ โรค COPD ถุงลมโป่งพอง ปอดอุดกั้น หลอดลมอักเสบเรื้อรัง หรือโรคปอดเรื้อรังชนิดอื่นๆนะครับ แล้วก็คนที่มีภูมิต้านทานบกพร่องนะครับ เช่นเป็น HIV แล้วยังไม่ได้รับการรักษานะครับ คนที่ต้องกินยากดภูมิต่างๆ เช่นเป็นโรค SLE โรครูมาตอยด์นะครับ หรือปลูกถ่ายอวัยวะที่ต้องกินยากดภูมิต้านทาน กลุ่มพวกนี้จะเป็นกลุ่มที่มีอันตราย แต่ถ้าคุณไม่เข้าในกลุ่มพวกนี้ เช่นคุณอายุ 10 ขวบอย่างเงี้ยนะฮะ หรือคุณอายุ 30 อย่างเงี้ยนะครับ พวกเนี้ย ถ้าไม่มีโรคประจำตัวอย่างที่เล่าไปเมื่อกี้นะครับ ไม่ได้อันตรายอะไรมากขนาดนั้นนะฮะ ไม่ได้อันตรายอะไรมากขนาดนั้น อาการนะครับ มันจะมีระยะฟักตัว หลังจากที่เราไปเจอคนที่เขาเป็นมาเนี่ยนะครับ แล้วเราได้รับเชื้อผ่านมาทาง droplet นะครับ หรือละอองฝอยนะ เราจะเริ่มเกิดอาการภายในประมาณสัก 7-10 วัน แต่บางกรณีก็นานถึง 20 วันได้ นะครับ ถ้าเราได้เชื้อมาแล้วเนี่ย มันจะได้มาทางทางเดินหายใจนะครับ ก็เข้ามาทางทางเดินหายใจทางจมูก ทางปาก ทางเยื่อเมือกต่างๆ เช่นตา อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ถ้าเราได้มาแล้วเนี่ย สิ่งที่เกิดตามมาก็คือระยะแรก มันจะคล้ายๆกับหวัดนะครับ มีน้ำมูกไหลคัดจมูกจาม บางคนก็เริ่มมีไอนะครับ ไข้ก็มีได้แต่ว่าจะเป็นไข้ต่ำๆซะมากกว่านะครับ มันจะเป็นอย่างเงี้ยนะอยู่ประมาณ 1-2 อาทิตย์ เราจะเรียกว่า catarrhal phase นะครับ ก็คือเป็นเฟสซึ่งเรามีอาการเล็กๆ น้อยๆนะครับ แล้วพอมาถึงเฟสที่ 2 นี่แหละ จะเป็นเฟสที่เรารู้จักกับโรคไอกรนแล้ว เพราะว่ามันจะไอเยอะมากเลยนะครับ เราจะเรียกว่า paroxysmal stage นะครับ ไอตัวนี้เนี่ย เวลาที่เราไอนะครับมันจะมาเป็นชุดๆจะไอเป็นชุดๆไอเยอะเลยไอจนน้ำหูน้ำตาไหลบางคนไอจนเส้นเลือดฝอยในตามันแตกไปเลยก็มีนะครับ แล้วก็ไอเนี่ยจะเป็นไอแห้งไม่มีเสมหะนะครับ ระหว่างที่เขาไอมากๆเนี่ยเด็กเขาจะมีอาการเหมือนกับ กรนนี่จริงๆไม่ใช่ไอแล้วนอนกรนนะครับมันไอแล้วเป็นอย่างเงี้ย <coughs> อย่างเงี้ยมันจะเหมือนมีอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับอาจจะเสียงผมไม่ค่อยเหมือนหน่อยนะแต่ว่าต้องลองไปหาวิดีโอในอินเทอร์เน็ตดูนะครับแต่จะคล้ายๆแบบนี้นะครับ ตอนที่ไอบางคนเนี่ย จะมีอาการเขียวไปเลยก็ได้หยุดหายใจไปเลยก็ได้ระหว่างที่ไอเนี่ยบางคน หลังจากที่ไอเป็นชุดๆเสร็จปุ๊บเหงื่อแตกเลยก็ได้ก็มีนะครับบางคนไอจนอ้วกไปเลยนะมันจะไอรุนแรงอย่างเงี้ยมาเป็นพักๆนะครับไม่มีตัวกระตุ้นอะไรชัดเจนอยู่ๆมันก็ไอขึ้นมานะครับแต่ถ้ายิ่งมีตัวกระตุ้นเช่น PM 2.5 เจอลมจากที่เราเปิดแอร์มาโดนหน้าเรื่อยๆนะครับหรือมีกลิ่นอะไรอย่างเงี้ยมีน้ำหอมมีการทำกับข้าวในบ้านอันนี้ก็ยิ่งไอใหญ่เลยนะครับไอ phase เนี้ยหรือ stage นี้เนี่ยมันจะนานนะครับ2อาทิตย์ถึง2เดือนเลยทีเดียว นานถึง2เดือนเลยทีเดียว แล้วเลยจากนั้นไปเนี่ยก็จะเรียกว่า convalescent phase หรือ stage นะครับคือมันจะค่อยๆดีขึ้นอาการไอเนี่ยจะค่อยๆเบาลงแต่ทั้งหมดรวมๆแล้วเนี่ยก็อย่างที่ชื่อโรคมันบอกครับไอร้อยวัน เพราะว่ามันนานมากกว่ามันจะหายนะครับ ทีนี้เนี่ย มันมีวัคซีนนะครับ คนที่เคยฉีดวัคซีนมาแล้วเนี่ย ก็ยังติดได้นะครับแต่อาการจะเบาลง นะครับอาการจะเบาลงนะ วัคซีนเนี่ยเรามีฉีดฟรีที่ประเทศไทยนะครับโดยไอ้วัคซีนชนิดเนี่ยเราจะมีวัคซีนอยู่ทั้งหมด2ชนิดนะครับวัคซีนชนิดแรกเนี่ยเป็นวัคซีนเชื้อทั้งตัวหรือที่เราเรียกว่า whole cell นะไอ้ตัวนี้แหละที่เราฉีดฟรีนะครับไอ้แบบที่2เนี่ยจะเป็นวัคซีน acellular pertussis คือเป็นแค่ส่วนประกอบของตัวเชื้อโรคนะครับตัวนี้ไม่ฟรีนะครับ ขอพูดตัวแรกก่อน ไอ้ whole cell Bordetella pertussis vaccine ตัวนี้เนี่ยเราจะฉีดกันที่2เดือน4เดือน6เดือน ขวบครึ่งแล้วก็ประมาณ4ขวบอีกทีหนึ่งนะครับดังนั้นคุณจะเห็นว่าไอ้3เข็มแรกเนี่ยมันจะฉีดภายใน วัยขวบหนึ่งนะครับซึ่งมันยังไม่ได้ครบ5เข็มเลยดังนั้นไอ้คนที่อายุน้อยเนี่ยยิ่งน้อยเท่าไหร่นะครับมันก็ยิ่งมีโอกาสที่จะรับวัคซีนไม่ครบสูงขึ้นแล้วมันก็มีโอกาสจะเกิดปัญหาตามมาได้นะครับก็คือ ถ้าในเด็กเนี่ยนะฮะ นอกเหนือจากอาการไอรุนแรงแล้วเนี่ยถ้าเด็กต่ำกว่า1ปีโดยเฉพาะถ้าต่ำกว่า4เดือน6เดือนพวกนี้แล้วเด็กเขาติดไอโรคนี้ไปนะฮะบางคนเนี่ย อาการหนักจนถึงขั้นมีปอดติดเชื้อปอดอักเสบจากตัวโรคนี้เลยนะครับเป็นรุนแรงได้เป็นนิวโมเนียได้นะครับบางคนขึ้นสมองทำให้ชักทำให้มีสมองอักเสบได้เลยนะครับอันนี้คือในเด็กมันจะอันตรายเพราะว่าวัคซีนมันยังไม่ครบนะครับภูมิต้านทานของเด็กก็ยังสู้ผู้ใหญ่ไม่ได้แล้วเวลาเป็นทีนึงก็จะเป็นรุนแรงในคนพวกนี้ที่เป็นรุนแรงนะครับเช่นในผู้ใหญ่ก็ได้ถ้าเกิดว่าเรามีการใช้ยากดภูมิต้านทานนะฮะสิ่งที่เราจะเจอเนี่ยพวกนี้ไข้ไม่ค่อยสูง เราเจาะเลือดออกมาสำหรับหมอที่ไม่เคยเจอผมไม่เคยเจอเคสเดียวเองแต่อันนั้นน่ะเป็นในคนไข้ที่ รู้สึกจะเป็นคนไข้ที่กินยากดภูมิต้านทานเยอะๆนะเจอสมัยตอนผมเรียนอยู่นะครับแล้วเขามาด้วยอาการอย่างนี้แหละไอนานๆนะฮะแล้วมันเป็นปอดอักเสบไปนะครับเราเจาะเลือดมาเนี่ยจะมีเม็ดเลือดขาวสูงมากเลยเป็นหมื่นเลยนะครับเม็ดเลือดขาวคนปกติเนี่ยก็อยู่ประมาณ 4,000 ถึง 9,000 แต่คนพวกเนี้ยเจาะมาบางคนแบบ 2-3 หมื่นได้เลยนะครับแล้วส่วนใหญ่เป็นเม็ดเลือดขาวชนิดที่เราเรียกว่าลิมโฟไซต์ อันนี้จะตรงข้ามกับการติดเชื้อแบคทีเรียอื่นๆซึ่งเราจะเห็นว่าเฮ้ยมีเม็ดเลือดขาวชนิด neutrophil เยอะแต่เนี่ยลิมโฟไซต์จะเยอะมากเลยนะฮะก็เป็นความเฉพาะอย่างหนึ่งของโรคตัวนี้นะครับ อันนี้โรคตัวนี้จะอาการรุนแรงในเด็กอายุ 65 ปีขึ้นไปมีโรคประจำตัวภูมิต้านทานอ่อนแอมีโรคปอดนะครับ แล้วก็วัคซีนเรามี ถ้าฉีดวัคซีนอาการจะเบาลงนะครับ และ ทีเนี้ยมันก็จะมีวัคซีนชนิดที่2 acellular pertussis ถามว่าต่างกับไอ้ชนิดแรกยังไงทำไมมันถึงไม่ฟรีนะครับก็ต้องบอกว่าไอ้ตัวแรกที่เป็น whole cell เนี่ยมันจะมีผลข้างเคียงเยอะกว่าคือมันจะเจ็บกว่ามีไข้ได้มากกว่าแต่ข้อดีของมันก็คือมันจะสามารถทำลายเชื้อตัวนี้ไม่ให้มาเกาะหรือ colonize อยู่ในบริเวณช่องจมูกช่องคอของเราได้ แต่แบบ acellular pertussis ซึ่งมันไม่ฟรีเนี่ย มันแน่นอนมันแพงกว่านะครับไม่ต้องเสียตังค์เองนะ มันไม่สามารถลดการ colonize หรือการมาเกาะของแบคทีเรียในช่องจมูกช่องปากเราได้ นะครับแต่ผลข้างเคียงมันน้อยกว่าคือไข้มันน้อยกว่านั่นเองนะฮะ ไอ้แบบ acellular เนี่ยคือจริงๆเราก็ใช้เป็นการฉีด booster ในคนอายุที่เพิ่มขึ้นเช่นปกติแล้วเนี่ย ไอ้ตัว วัคซีนชนิดนี้นะครับ มันจะสามารถป้องกันเราได้ประมาณ 5-10 ปีป้องกันการเกิดอาการเยอะนะฮะ ทีนี้ในเมื่อเรารู้แล้วว่าในผู้ใหญ่ ในวัยรุ่นอาการไม่รุนแรงไม่ถึงตายไม่มีปัญหาไม่ได้มีอาการหนักเลยมันหายของมันเองด้วยนะฮะเราใช้ยาฆ่าเชื้อมันก็จะดีขึ้น ก็เลยไม่มีความจำเป็นขนาดที่ว่าเราจำเป็นจะต้องไปฉีดวัคซีนนะครับ อย่างไรก็ตาม เดี๋ยวนี้ถ้ามีการระบาดถามว่าทำไมการฉีดวัคซีน booster มันถึงสำคัญเพราะว่าเมื่อก่อนถ้ามันไม่ค่อยระบาดอ่ะไม่ต้องฉีดหรอกต่อให้เป็นมันก็เป็นนิดๆหน่อยๆนะครับถามว่าแล้วทำไมมันสำคัญ ก็เพราะว่าถ้าคนคนหนึ่งเป็นโรคไอกรนแล้วนี่แหละก็เอากลับไปที่บ้านอาจจะไปแพร่ให้กับคนที่เขามีโรคประจำตัวเช่นถ้าในบ้านมีคุณปู่อายุ70อย่างเงี้ยนะฮะหรือคนที่มีโรคปอด หรือผู้ใหญ่ไปเป็นครูโรงเรียนนั้นแล้วไปติดมาเอากลับมาบ้านอาจจะไปติดให้เด็กคนอื่นในบ้านนะโดยเฉพาะเด็กอายุน้อยกว่าขวบหนึ่งอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็คนอื่นๆมันทำให้เกิดการระบาดได้แล้วก็นำไปสู่การที่คนที่เขาอ่อนแอหรือมีโอกาสเกิดอาการรุนแรงได้ติดไอ้โรคนี้ไปนะครับซึ่งก็จะทำให้มีปัญหาได้เหมือนกันนะ ดังนั้นในกรณีพวกนี้การฉีดวัคซีนเนี่ยมันจะทำให้เราลดโอกาสการแพร่ได้ส่วนหนึ่งแล้วก็ลดอาการเกิดอันตรายแต่การลดโอกาสการแพร่เนี่ยอย่างที่บอก การแพร่ของคนเราเนี่ยมันเกิดจากเชื้อโรคเนี่ยมันอยู่ในบริเวณ นี่เลยช่องจมูกช่องคอนะครับแล้วเราไอเราจามออกมานะครับถ้าเราไม่สามารถทำลายเชื้อตัวนี้ได้นะ มันก็ยังมีโอกาสแพร่ได้ดังนั้นวัคซีนที่มีโอกาสลดโอกาสการแพร่พวกนี้ได้ดีกว่าก็น่าจะเป็นวัคซีนกลุ่มที่เป็นเซลล์ทั้งตัวหรือ whole cell ซึ่งมันอาจจะมีไข้ได้มากกว่าปกติแต่ว่าถ้ามีไข้เดี๋ยวเราก็กินไทเลนอลกินยาอะไรก็ได้สามารถลดไข้ได้ซึ่งก็ไม่ได้ถือว่ามันเป็นไข้สูงกันจนน่ากลัวอะไรนะครับตัวนี้นะนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่อยากจะให้เรารับทราบไว้นิดหนึ่งนะครับ แล้วไอ้ตัวเนี้ยนะฮะ เราจะรักษามันยังไง ตรงนี้สำคัญแล้วนะครับเพราะว่าการไอจากโรคเนี่ยนะครับมันจะเป็นจากตัวเชื้อ ในช่วงประมาณ 2-3 อาทิตย์ถ้าเกิน 2-3 อาทิตย์แล้วเนี่ยการรักษาไม่ได้ทำให้คุณไอลดลงแต่อย่างใด ต้องเข้าใจตรงนี้นะครับ ถ้าเราเพิ่งเป็นมาน้อยกว่า 3 อาทิตย์อาการไอของเราจะเกิดจากเชื้อโรคนะครับไอตัว Bordetella pertussis นี่แหละมันไปก่อกวนระบบทางเดินหายใจของเรามันมีพิษนะครับเรียก pertussis toxin นะฮะมันจะทำให้เราเกิดอาการไอเรื้อรังในตอนนั้นได้แต่ถ้ามันเลย 3 อาทิตย์ไปแล้วเนี่ย เชื้อโรคพวกนี้มันจะค่อยๆหายไปแล้วแต่ไอเหตุผลที่ทำให้เราไอเนี่ยก็คือเซลล์ที่มันบุทางเดินหายใจของเราเนี่ยนะครับมันตาย พอมันตายไปแล้วเนี่ยนะครับจากเชื้อที่มันไปทำลายเซลล์พวกนี้มันก็จะทำให้ เกิดการไอขึ้นมาเพราะมันระคายเคือง เราต้องรอจนกว่าไอเซลล์พวกนี้มันจะสร้างกลับมาใหม่ ถึงจะหายไอ แล้วระหว่างเนี้ยที่เซลล์เรายังไม่สร้างเนี่ยนะครับมันก็เหมือนกับการที่ผิวหนังของเราเนี่ยมันโดนถลอกแล้วมันมีแผลเงี้ยแผลมันก็เจ็บโดนอะไรนิดอะไรหน่อยมันก็เจ็บแล้วถูกไหมครับในทางเดินอากาศทางเดินหายใจของเราก็แบบนั้นเหมือนกันถ้าเกิดว่าเซลล์มันหายไปเนี่ยนะฮะมันก็จะแสบจะเจ็บได้ง่ายเวลาเราโดนอะไรระคายเคืองนิดหน่อยเช่นกลิ่นน้ำหอม PM 2.5 กรดไหลย้อนนิดนึงมันก็จะไอแหลกลานเลยโดนลมอะไรอย่างเงี้ยเป่าโดนหน้าก็จะไอเยอะอยู่ในรถถ้าแอร์เป่าโดนหน้าก็จะไอ นอนกลางคืนถ้ามีลมโดนหน้านะไม่ว่าจะเป็นจากพัดลมจากแอร์หรือฝุ่นในห้องจากพรมอะไรพวกนี้ที่เราไม่เคยไอมาก่อนมันก็จะไอนะครับเพราะว่าเซลล์ที่บุตรงทางเดินหายใจของเรามันหายไป และไอ้นี่แหละ ถ้าเลย3อาทิตย์ไปแล้วคุณต้องรอเวลาแล้วครับคุณกินยาฆ่าเชื้อมันก็ไม่ได้ลดการไอของคุณดังนั้นเนี่ยช่วงเวลาทองในการรักษาคือภายใน3อาทิตย์ นะครับภายใน3อาทิตย์นะโดยทั่วไปเราไม่ต้องรอให้มันไอ3อาทิตย์หรอกครับเราไอมาอาทิตย์หนึ่งอะถ้ามันไอแหลกลาเลยไอไม่หยุดเลยเนี่ยควรจะต้องไปรักษาแล้วนะครับ เชื้อตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้รักษายากมากมันกินยาชื่อแอซิโทรไมซินเท่านั้นเองนะครับกินอยู่5วันนะครับ กินอยู่แค่5วันเท่านั้นเองแล้วเรากิน5วันเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะไม่แพร่แล้วนะ สมมุติว่าเรามีลูกคนหนึ่งแล้วเขาเป็นเนี่ยกินไป 5 วันไปโรงเรียนได้เลยถึงแม้ว่าเขาจะไออยู่ก็ไม่แพร่แล้วเชื้อมันตายไปแล้วนะครับไม่ต้องกังวลอะไรว่ามันจะแพร่ได้ต่อไปนะฮะ แล้วก็ยาตัวนี้มันเป็นยาที่ค่อนข้างปลอดภัยไม่ได้มีผลข้างเคียงอะไรมากนะครับเชื้อรักษาง่ายนะ ทีนี้คำถามต่อมาให้เราจะรู้ได้ไงเป็นเชื้อตัวนี้ ผมต้องขอบอกไว้ก่อนในผู้ใหญ่ บางคนไม่มีอาการอะไรเลยถึงแม้ว่าจะติดมาก็ตาม บางคนก็มีไอเล็กๆน้อยๆไม่ได้เยอะเลยไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องเป็นไอร้อยวัน ไม่จำเป็นต้องเป็นไอเยอะผู้ใหญ่เนี่ย เราจะเรียกว่าเป็น reservoir ของโรคตัวนี้ reservoir คืออะไร reservoir ก็คือคนที่มีเชื้อโรคอยู่ในตัวเองแต่ไม่มีอาการอะไรเลย ในผู้ใหญ่เราจะเจอนะครับ เชื้อตัวนี้มันจะเข้าไปเกาะอยู่ข้างใน ในโพรงจมูกในหลังคอแล้วเนี่ย แล้วไม่มีอาการอะไรเลยก็ได้ นะครับนี่เราจะเรียกภาวะนี้ว่า colonization นะครับอยู่ในคนที่เป็น reservoir แล้วก็จะเดินไปเดินมาแล้วไปแพร่คนอื่นได้ ผู้ใหญ่เนี่ยไม่ได้น่ากลัวไม่ตายไม่มีอาการอะไรเลยด้วยซ้ำบางทีนะส่วนใหญ่แล้วก็ไม่มีอาการนะ แต่พอเอาไปแพร่ก็จะเกิดปัญหาต่างๆตามมาว่าให้ใครติดอะไรอย่างนี้ขึ้นมานะครับอันนั้นคือในกรณีของผู้ใหญ่ การตรวจ อันนี้แหละสำคัญนะครับ การตรวจเนี่ยถ้าเราเพาะเชื้อเนี่ยมันทำได้ค่อนข้างที่จะลำบากมันใช้เวลาเพาะนานนะเป็นอาทิตย์เลยนะฮะ มันต้องเพาะในจานเพาะเชื้อชนิดพิเศษเรียก Bordet-Gengou Media นะครับพวกนี้เพาะแล้วมันก็ต้องรอเดี๋ยวนี้ก็เลยมีวิวัฒนาการอันใหม่ทำให้ตรวจได้เร็วขึ้นก็คือการตรวจ PCR ซึ่งเราก็จะมี respiratory PCR คือเป็นการตรวจเชื้อโรคที่มันติดในทางเดินหายใจทีเดียวหลายๆตัวพร้อมกันนะครับซึ่งมันก็จะแพง นะครับแต่ข้อดีของมันก็คือมันอาจจะทำให้เรารู้เลยว่าตกลงแล้วไอ้ที่เราเป็นเนี่ยมันใช่โรคนี้จริงหรือเปล่าเพราะมันตรวจทีเดียวหลายๆเชื้อเช่นตรวจเชื้อไมโครพลาสมานะครับคลามิเดียตรวจสเตรปโตคอคคัสได้นะครับตรวจตัวเนี่ยไอกรน Bordetella ได้ตรวจไวรัสอื่นๆได้เช่นโควิดไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A สายพันธุ์ B นะครับ Parainfluenza virus Adenovirus Rhinovirus Human Metapneumovirus เนี่ยมันตรวจทีเดียวรวดเดียวเยอะๆเลยนะครับ ปัญหามันมีอย่างนี้ครับ ถ้าเกิดว่าเราตรวจมาแล้วเนี่ย มันมีแต่ไอกรนตัวเดียว มันก็อาจจะแปลว่าอาการที่คุณเป็นอยู่เนี่ย มันเป็นจากไอกรนก็ได้นะแต่บางทีอย่างที่บอกในผู้ใหญ่มันอาจจะเป็น ขึ้นมาทีเดียวมีเชื้อ2ตัว ไอกรนตัวหนึ่งแล้วอีกตัวหนึ่งอะไรก็สักอย่างหนึ่งนะ มันเป็นอย่างนี้ครับผู้ใหญ่เมื่อกี้เราบอกว่าอาการไม่ค่อยมี แต่ถ้าเกิดว่าคุณตรวจมาแล้วแบบเจอเฮ้ยมีเชื้อไอกรนอยู่นั้นคุณอาจจะเป็น colonizer ก็ได้อาการของคุณอาจจะไม่ได้เกิดจาก เชื้อโรคไอกรนก็ได้ครับ ไม่ว่ายังไงก็ตามนะครับถ้าอาการเราเข้าได้กับไอกรนก็คือในช่วงแรกมีน้ำมูกฟุตฟิตนิดหน่อยเจ็บคอเล็กน้อยนะครับไข้ต่ำๆแล้วหลังจากนั้นมันไอยาวๆเลยเป็นอาทิตย์เลยนะคือ 1-2 อาทิตย์แบบเนี้ยอันนี้ถือว่าเป็นไอกรนไว้ก่อนรักษาได้เลยโดยที่ไม่ต้องไปนั่งทดสอบให้เสียเงินนะครับเพราะว่าต่อให้มันเป็นเชื้อโรคตัวอื่นเนี่ยวิธีการรักษาก็คล้ายกันนะครับไอกรนเนี่ยจะมีความแตกต่างจากแบคทีเรียตัวอื่นนิดนึงโดยปกติเนี่ยแบคทีเรียเนี่ยน้ำมูกมันจะถ้ามันเป็นอักเสบในจมูกหรือไซนัสเนี่ยน้ำมูกมันจะเหลืองๆมันจะมีเสมหะเหลืองๆแต่ไอกรนเนี่ยไม่มีนะครับไอกรนเนี่ยจะเป็นน้ำมูกใส นะครับเสมหะก็จะไม่มี จะเป็นไอแห้งๆเนี่ยไอตัวเนี้ยไอกรนจะแตกต่างจากปกติแต่มันจะไม่ค่อยได้เจ็บคอโหดร้ายเหมือนกับเชื้อโรคตัวอื่นนะครับดังนั้นก็เป็นสิ่งหนึ่งซึ่งเราต้องเข้าใจ นะแล้วถ้าไอเรื้อรังแบบเนี้ยเราต้องคิดไว้ก่อนเพราะว่าบางคนอาจจะมันจะเป็นจากไวรัสอะไรพวกนี้หรือเปล่านะครับไวรัสก็เป็นแบบนั้นได้แต่ว่าตัวไอกรนเนี่ยจะมีความพิเศษอย่างเนี้ยอย่างที่เล่าไปนะครับคือช่วงแรกมันก็จะมีอาการคล้ายหวัดก่อนเลยแล้วหลังจากนั้นจะตามมาด้วยอาการไอเยอะๆไอเป็นชุดๆเลยนะครับไอเป็นชุดไอจนหยุดหายใจเด็กบางคนก็เขียวไปเลยบางคนก็เหงื่อออกบางคนก็ชักก็มีเหมือนกันนะครับ นะงั้นถ้าเราสงสัยปุ๊บเนี่ยก็ใช้ยาฆ่าเชื้อจริงๆเนี่ยนะครับไม่จำเป็นจะต้องทดสอบในทุกกรณีคุณลองคิดดูการทดสอบเนี่ยถ้าใช้เพาะเชื้อมันเพาะยากและอันที่2คือถ้าเราจะทำ PCR ในทุกคนมันแพงนะครับถ้าเกิดว่าเป็นโรงเรียนต่างจังหวัดผมบอกได้เลยครับว่าไม่เคยมีการระบาดของไอกรนหรอกครับทำไมรู้ไหม มันไม่ได้ตรวจกันมันแพงนะครับแต่ถ้าเป็นโรงพยาบาลที่พ่อแม่มีสตางค์หน่อยเขาก็อยากจะตรวจเขาอยากให้รู้ลูกเราเป็นหรือเปล่าอยู่โรงเรียนนี้เขามีระบาดเรามาตรวจให้หมดเลยอันนี้ก็อาจจะเจอการระบาดได้นะครับ ถามผมว่ามันควรต้องปิดโรงเรียนขนาดนั้นเลยหรือเปล่า ก็ต้องบอกว่าโอเคถ้าเป็นเด็กเล็กเนี่ย อันนี้อาจจะอันตรายหน่อยถ้าคุณติดหรือมีการระบาดแล้วมีอาการคล้ายให้กินยาไปเลยครับ กินยาไปเลย นะไม่ต้องรอไม่ต้องเพาะเชื้อไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นแล้วมันกินแค่5วันเนี่ยมันปลอดภัยจะเอาเด็กคนนั้นหยุดเรียนไป5วันก็ได้ก็เพียงพอแล้วครับนะส่วนเด็กที่โตขึ้นมาถ้าไม่ได้มีโรคปอด โรคหอบหืดอะไรที่มันกำเริบอยู่เรื่อยๆหรือกินยากดภูมิต้านทานอยู่ก็ไม่ได้อันตรายขนาดนั้นนะครับการใส่หน้ากากอนามัยเนี่ยธรรมดาเนี่ยมันสามารถป้องกันได้แล้ว นะครับ ก็ใช้วิธีเหมือนปกติล้างมือบ่อยๆนะครับใส่หน้ากากอะไรอย่างเงี้ยโอเคแล้วนะครับวัคซีนก็สามารถใช้ได้ นะฮะ แล้วทีนี้ ไม่ว่าคุณจะเคยฉีดหรือไม่เคยฉีดวัคซีนครบหรือไม่ครบ มีอาการคล้าย กินยาได้เลย นะครับพวกนี้หาหมอกินยาได้เลย เด็กโตไม่ได้มีปัญหาอะไรครับอาการไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่และอย่างที่บอกถ้าไอมาแค่ 1-2 อาทิตย์รู้สึกคล้ายๆไปหาหมอเลยครับมันกินยาแล้วมันแป๊บเดียวหายนะครับอย่ารอจนเกิน3อาทิตย์นะครับเพราะถ้าเกินหน้านั้นแล้วเนี่ยกินยามันก็ไม่ได้หายไอแล้วครับต้องรอเวลาเท่านั้นแหละนะฮะ ทีนี้คำถามก็คือ แล้วต้องไปฉีดวัคซีนซ้ำไหม นะครับ ก็ต้องบอกอย่างนี้ครับถ้าอายุตั้งแต่ประมาณ10ขวบเนี่ยแนะนำว่าในช่วงระบาดก็ไปฉีดซ้ำสักเข็มหนึ่ง นะครับเข็มเดียวก็อยู่ไปได้ยาวๆเลยนะ10ปี5ปีถึง10ปีนะฮะก็มันมักจะรวมไปกับวัคซีนตัวอื่นๆนะครับในนี้เราก็จะมีตัวบาดทะยักคอตีบไอกรนอยู่ด้วยกันนะครับก็มักจะฉีดอย่างเงี้ยรวดเดียวทีเดียว3ตัวนะครับก็ไปหาหมอแล้วก็เลือกเอาได้ว่าจะวัคซีนตัวไหน คนไหนที่ฉีดวัคซีนมาแล้วก็ยังมีอาการได้นะครับผมบอกไว้ก่อนนะฮะ ทีนี้พอเรารู้แล้วว่ามันรักษายังไง เมื่อกี้เนี่ยเราบอกเรื่องของ3สัปดาห์ที่เราใช้ยาฆ่าเชื้อแล้วเชื้อมันจะตายลดอาการไอได้แล้วถ้าเกิดคนที่อาการเกิน3อาทิตย์มาแล้วทำไง เราต้องรู้อย่างหนึ่ง กลุ่มคนที่มีความเสี่ยงเมื่อตะกี้เนี่ยนะครับโดยเฉพาะคนที่อายุ65ปีขึ้นไป คนที่มีโรคภูมิต้านทานบกพร่องนะครับ คนที่มีโรคปอดเรื้อรัง นะครับแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งคือคนท้องใกล้คลอด กลุ่มนี้การให้ยาฆ่าเชื้อจะยังคงมีประโยชน์อยู่ นะครับ ถ้ามันเกิน3อาทิตย์แต่ไม่เกิน6อาทิตย์ก็คือเดือนครึ่งยังพอมีประโยชน์อยู่ประโยชน์คืออะไรในคนกลุ่มนี้อาจจะช่วยลดการที่เชื้อมันยังอยู่ตรงนั้นนะครับเพราะว่าถ้าภูมิต้านทานเราอ่อนแอเนี่ยนะครับมันจะสามารถทำให้เชื้อมันอยู่ตรงนั้นได้นานกว่าคนทั่วไปดังนั้นการไปฆ่าเชื้ออาจจะพอช่วยเราได้ แล้วมันก็จะลดการแพร่กระจายของเชื้อไปให้คนอื่นได้เพราะว่าในคนที่อ่อนแอเนี่ยมันทำลายเชื้อได้ช้ามันก็จะอยู่ในตัวเขาได้นานโอกาสที่เขาจะไปแพร่คนอื่นก็จะนานขึ้นดังนั้นถ้าเราไปทำลายมันทิ้งซะก็ดีนะครับดังนั้นดีที่สุดคือใน3สัปดาห์แรกแต่ในคนที่มีความเสี่ยงอย่างที่เมื่อกี้บอกไปคือใน6สัปดาห์เราก็ยังสามารถใช้ยารักษาได้นะครับแต่ในคนที่มันเลยเวลามาแล้วเช่นเลย6อาทิตย์ไปแล้วเนี่ย หรือในคนที่ไม่มีความเสี่ยงแล้วมันเลย3อาทิตย์มาแล้วเนี่ยอาการไอมันเกิดจากการที่เซลล์ของทางเดินหายใจของเรามันตายไป ถามว่าเราทำยังไงได้บ้างเรื่องการไอพวกนี้นะครับ ใน วิจัยนะครับมันก็จะมีหลักฐานอยู่ไม่กี่ตัวตัวแรกก็คือ dextromethorphan นะครับตัวนี้อาจจะช่วยลดอาการไอของเราได้แต่ก็อาจจะต้องระวังนิดนึงในคนที่กินยาต้านซึมเศร้ากลุ่ม SSRI นะครับเพราะว่ามันจะทำให้เกิดภาวะหนึ่งที่เรียกว่า serotonin syndrome แล้วมันอันตรายได้นะครับถ้าใครกินพวก sertraline อะไรอย่างเงี้ยอยู่นะครับ fluoxetine อย่างเงี้ยนะฮะ ก็อาจจะต้องระวังการใช้ dextromethorphan นิดหนึ่งนะครับยา dextromethorphan ทั่วไปมันปลอดภัยนะฮะแต่ถ้าไปกินกับของพวกนี้กินเยอะๆเนี่ยมันก็อาจจะทำให้บางคนเกิด serotonin syndrome ซึ่งพวกนี้จะมีอาการไข้ได้นะครับมีอาการตัวแข็งบางทีไปจับโดนไปเคาะเขาเนี่ยเขาจะสั่นอย่างเงี้ยได้เลยหรือว่าเราจับมือเขาดึงเงี้ยมือเขาจะอย่างเงี้ยเลยนะเท้าก็เป็นนะพวกนี้ ก็มีความจำเป็นจะต้องรีบหยุดยาแล้วไปหาหมอซะหรือถ้าใครกินยาตัว SSRI อยู่เนี่ยต้องบอกหมอเขาต้องระวังนะครับ ยาเด็กโซเมโทแฟนมันมีปัญหาอย่างหนึ่งคือมันทำให้ท้องผูกได้ในบางคน นะสำหรับคนที่กินไอ้ตัวนี้แล้วมันไม่หายเนี่ยคุณอยากจะไปกินสมุนไพรอะไรให้ชุ่มคอนะครับพวกก็สามารถทำได้นะฮะ อีกตัวหนึ่งซึ่งเดี๋ยวนี้เริ่มมีคนใช้กันก็คือยากลุ่มที่เราเรียกว่า gabapentin pregabalin มันเป็นยาที่เป็นยากันชักกลุ่มหนึ่งนั่นแหละเอาไว้ลดอาการ เจ็บจากเส้นประสาทอักเสบนะครับเราเชื่อว่าในทางเดินหายใจของเราที่มันไม่มีเซลล์พวกนี้บุทางเดินหายใจแล้วเนี่ยเส้นประสาทที่อยู่ข้างใต้เนี่ยมันโดนกระตุ้นได้ง่ายกว่าดังนั้นการกินยาพวกนี้อาจจะช่วยให้เราสามารถลดการไอได้แต่มันก็ต้องรอเวลาครับนะมันจะไม่ได้หายง่ายถ้าเกิดว่าเรามาช้านะครับเพราะว่าไอ้ของพวกนี้มันไม่ได้สร้างกันง่ายๆแล้วในระหว่างเนี้ยจะต้องใส่หน้ากากตลอดเวลาพยายามหลีกเลี่ยง PM 2.5 นะครับอย่าให้แอร์มันเป่าโดนหน้าตรงไหนมีฝุ่นมีกลิ่นฉุนๆเนี่ยก็ต้องเลี่ยงไปให้หมดเลยนะครับ ตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะ สุดท้ายผมอยากพูดเรื่องของสัตว์เลี้ยง นะครับเพราะว่า สัตว์เลี้ยงก็มีโรคไอกรนได้ แต่ว่ามันเกิดจากเชื้อคนละประเภทเชื้อไอกรนของคนเนี่ย Bordetella pertussis เนี่ยจะไม่ติดไปสู่ สัตว์เลี้ยงจะไม่ติดไปสู่หมาแมวนะครับไม่ติดนะครับ แต่ไอเชื้อไอกรนของสุนัขเนี่ย บางทีมันอาจจะติดมาสู่คนที่มีภูมิต้านทานบกพร่องได้มันเป็นเชื้อคนละเชื้อนะครับ เชื้อในคน Bordetella pertussis Bordetella parapertussis มี2ตัวนะครับ pertussis เนี่ยก็คือมันจะอันตรายมากกว่า parapertussis เนี่ยอาการจะน้อยกว่าแต่ในสุนัขเนี่ยมันจะมี Bordetella bronchiseptica ตัวนี้เนี่ย มันนานๆทีก็จะติดมาคนได้นะครับ แล้ว มีข้อควรระวังอย่างหนึ่ง วัคซีนป้องกันไอกรนในหมาเนี่ยนะครับในสุนัขเนี่ยนะครับมันจะเป็นวัคซีนเชื้อเป็น หมายความว่า ถ้าเกิดว่าในบ้านของคนที่เลี้ยงสุนัข มีคนที่มีภูมิต้านทานบกพร่องอยู่ แล้วสุนัขไปฉีดวัคซีนตัวนั้นมา จะต้องแยกสุนัขออกจากคนคนนั้น เพราะวัคซีนตัวนี้สามารถถ่ายทอดผ่านทางเดินหายใจมาสู่คนที่มีโรคภูมิต้านทานบกพร่องได้ นานๆทีเราก็จะเจอติดมาในคนสักทีหนึ่งนะครับถ้าฉีดวัคซีนไอกรนในหมานะ Bordetella bronchiseptica เนี่ยถ้าฉีดปุ๊บเนี่ยต้องแยกคนออกจากหมาเนี่ยประมาณ2อาทิตย์ นะบางคนอาจจะให้น้อยกว่านั้นแต่ผมว่า2อาทิตย์มันกำลังสวยนะครับเราก็ได้ปลอดภัยชัวร์ๆว่าไม่เป็นอย่างเช่นถ้าในบ้านเรามีคนไข้ที่ปลูกถ่ายไตมาอย่างเงี้ยแล้วกินยากดภูมิอยู่นะครับแล้วมีเลี้ยงหมาไว้เราเอาเขาไปฉีดวัคซีนตัวนี้เราโอเคต้องเอาแยกจากกันเลยจะได้ไม่ต้องมามีโอกาสติดแต่อย่างใดนะครับแต่ถ้าเกิดคุณเป็นเองในบ้านเนี่ยเด็กลูกไปติดไอกรนมาจากโรงเรียนนะครับ กินยาแล้วไม่ต้องกลัวครับมันไม่แพร่ให้สัตว์เลี้ยงต่อให้ไม่กินยาก็ไม่แพร่ให้สัตว์เลี้ยงเหมือนกันนะครับ วันนี้ผมหวังว่าหลายๆคนจะคลายความกังวลทางด้านของโรคไอร้อยวันหรือโรคไอกรนได้นะครับเพราะว่าถ้าเป็นคนทั่วไปเป็นผู้ใหญ่ได้วัคซีนครบแล้ว มันก็ไม่ได้น่ากลัวอะไร อาการมันเป็นน้อยมากนะครับ การฉีดวัคซีนซ้ำเพื่อกระตุ้นเนี่ยมันเป็นการป้องกัน boost ภูมิคุ้มกันของเราให้มันสูงขึ้นเพื่อจะป้องกันอาการหนัก แล้วก็ลดการแพร่ให้กับคนอื่นๆ ที่เขามีความเสี่ยงต่อการเป็นโรครุนแรงได้ แต่ในคนที่ต้องระวังก็คือทารกที่ต่ำกว่า 1 ขวบนะครับ คนที่อายุ 65 ปีขึ้นไป มีโรคปอดเรื้อรัง หรือมีภูมิต้านทานบกพร่องต่างๆ พวกนี้จะต้องระวังนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราไปสัมผัสกับคนที่เป็นมาแล้วเรามีอาการเนี่ยไอเป็นอาทิตย์เลยนะครับไออาทิตย์หนึ่งหรือมากกว่านั้นแล้วมันไม่หยุดเลยเนี่ยนะครับก่อนนั้นมีไข้ต่ำๆมีน้ำมูกไหลนิดหน่อยเองแต่ไอเยอะจังเลยไอเป็นชุดๆไอจนอ้วกเลยนะครับไอเนี่ย ไปรักษาเลยครับนะครับถ้ายังอยู่ภายใน 3 อาทิตย์การกินยาฆ่าเชื้อ มันยังช่วยทำให้เราหายไอได้เร็วขึ้น ถ้าเกิน 3 อาทิตย์ไปแล้วเนี่ยกินยา ต่อให้เชื้อมันตายไป มันก็ไม่ได้ทำให้เราหายเร็วขึ้นแต่อย่างใดนะครับ วันนี้ก็เล่าให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครมีอะไรสงสัยก็สอบถามมาแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ